ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ อะไรยังไงด่วนเลยนะคุณแม่ยืนยันเคนเนธดูกราสนเล่นทีมชาติไทยในครั้งนี้หรือไม่หลังจากที่หน้าของฝั่งเคนเนธดูกรานะฮะยอดกองกลางห้องเครื่องลูกครึ่งไทยดีกรีทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่เว้นว่างจากการลงสนามให้กับทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่ครบสามปีเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาซึ่งนั่นตรงตามเงื่อนไขฟีฟ่ากำหนดเคนเนธดูกราสามารถลงเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติไทยได้กระทั่งแฟนบอลต่างเรียกร้องให้มาสดาอิชิอิรวมไปถึงมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยเร่งดำเนินการจัดการดึงตัวเคนเนธดูกราเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่โดยชุดลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกจะเปิดฉากขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ซึ่งณตอนนี้เคนเนธดูกราเองนั้นก็ยังคงไม่เคยที่จะเปิดเผยออกมาเลยว่าตัวเลือกที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้จะทำได้หรือไม่แต่ทว่าล่าสุดคุณแม่เคนเนธดูกราเองก็ได้ไปตอบนะฮะคอมเมนต์แฟนบอลไทยรายหนึ่งหลังจากที่แฟนบอลรายดังกล่าวนั้นถามถึงเคนเนธดูกราว่าจะเล่นให้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้ด้วยหรือไม่โดยคุณแม่เคนเนธดูกรานั้นตอบกลับแฟนบอลรายดังกล่าวระบุนะว่าเคนเนธอยากจะเล่นกับทีมชาติไทยค่ะแบบนี้ฟอร์มแฟนบอลไทยจะว่าอย่างไรในครั้งนี้กันแน่นะอ่าผมเป็นว่างานนี้ผมว่าเดี๋ยวจะหาทางให้จงได้นะครับมาดามแป้งจัดให้อย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเจ้าเบสเปิดเผยความพร้อมในการซ้อมครั้งแรกของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีในครั้งนี้โดยการนี้หน้าของทางฝั่งเจนสพัฒน์ควรถนอมแนวรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชุดเตรียมทีมเพื่อจะลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศจีนในระหว่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคมเผยความพร้อมในการซ้อมที่แคมป์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบ ปีลงฝึกซ้อมมื้อแรกที่บุรีรัมย์หลังมีการประกาศรายชื่อ สามสิบสาม นักเตะเพื่อจะเก็บตัวฝึกซ้อมและก็ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องก่อนจะตัดตัวลุยรอบสุดท้ายต่อไปซึ่งการฝึกซ้อมเมื่อช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคมเป็นการทบทวนคอนเซปต์ของทีมและก็ให้นักเตะปรับสภาพร่างกายท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเย็นโดยก่อนการซ้อมเจ้าเบสเจนตพัฒน์ควรถนอมที่ติดทีมชุดนี้ต่อเนื่องเผยถึงวันแรกของการเตรียมความพร้อมและสิ่งที่ต้องพัฒนาก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์บอกว่าก็มีเรื่องเกมรับครับรวมถึงการจบสกอร์เราต้องละเอียดมากกว่านี้เรื่องของเซตพีซก็เป็นเรื่องที่เราเองนั้นพยายามที่จะพัฒนามาโดยตลอดทั้งเกมรุกและก็เกมรับรวมไปถึงการสร้างเกมการพยายามที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวันครับส่วนเรื่องของผู้เล่นหน้าใหม่ๆที่เข้ามาผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีครับมีผู้เล่นเก่งๆเข้ามาผมก็จะพยายามโฟกัสที่ตนเองมุ่งมั่นตั้งใจให้มากที่สุดทั้งในสนามและก็นอกสนามครับรวมไปถึงการทำงานกับเพื่อนร่วมทีมในครั้งนี้กันอีกด้วย การได้ย้ายไปเล่นกับทางด้านของพลังการ เอฟ ซี ถือได้เลยนะว่าเจอเพื่อนๆพี่ๆใหม่นะฮะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในครั้งนี้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเพียบซึ่งผมก็จะนำมาพัฒนาต่อในทีมชาติในครั้งนี้โดยการเจอกับญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเราก็พยายามจะศึกษาและหาจุดอ่อนพวกเขาและก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีและเราจะทำผลงานให้ดีด้วยครับฝากเป็นกำลังใจกับพวกเรากันด้วยนะครับพวกเราเองจะตั้งใจอย่างเต็มที่ให้มากที่สุดมีผลงานที่เรียกว่าดีที่สุดในทุกๆเกมในครั้งนี้เจ้าเบสก็ได้กล่าวปิดท้ายสำหรับทางด้านของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีจะเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์จนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้โดยจะมีเกมอุ่นเครื่องพบกับสโมสรราศีสไลด์ยูไนเต็ดนะฮะในวันที่ สิบหก มกราคมที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมจากนั้นจะมีเกมอุ่นเครื่องอีกสามนัดพบกับทีมชาติจีนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ประจวบคีรีขันธ์และก็พบกับทีมชาติอิรักในวันที่ สิบห้า มกราคมและสุดท้ายพบกับทางด้านของทีมชาติกาตาร์ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมจากนั้นก็จะกลับมาเก็บตัวที่แคมป์จังหวัดบุรีรัมย์ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ กุมภาพันธ์และวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ออกเดินทางสู่เมืองเซินเจิ้นประเทศจีนซึ่งโปรแกรมของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีศึกศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มสายดีไม่ต่อไปนี้นัดที่หนึ่งวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะฮะ พบกับทีมชาติญี่ปุ่นในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้นหนึ่งนัดที่สองวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พบกับทีมชาติเกาหลีใต้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนเซินเจิ้นหนึ่งนัดที่สามวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์พบทีมชาติซีเรียเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามกีฬาศูนย์วัฒนธรรมและก็กีฬาหลงหัวทุกนัดถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึกในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารัตเนนนักรบซากุระคว้าจิเอโกอันคาราเดจากโตรอนโต เอฟ ซี โดยเซเรโซซาก้าทีมดังของศึกเจวันลีกของญี่ปุ่นประกาศในการคว้าตัวจิเอโกอันตราเต้ดาวรุ่งชาวบราซิลจากสโมสรโตรอนโต เอฟ ซี ทีมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริการ่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งดาวเตะเลือดซัมบ้าวัย ยี่สิบสี่ ปีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร เล่นในทั้งปีกและก็ศูนย์หน้า ผ่านการค้าแข้งในลีกสูงสุดของแดนลุงแซมทั้งสิ้น ห้าสิบแปด นัด ยิงไป สิบ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นให้กับนิวยอร์กซิตี้ในระหว่างช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงยังเคยค้าแข้งกับสโมสรเซินเจิ้นเผิง เอฟ ซี ศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกประเทศจีนเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสอง นัด ยิงไป สอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ นอกจากนี้ จิเอโก อินตราเต้ยังเคยค้าแข้งในลีกเซเรียเอ บราซิลกับสโมสรแอตเลติโกพารานาเนเซ่ และก็สโมสรบาเฮีย เอฟ ซี ในระหว่างปี สองพันยี่สิบ และก็ สองพันยี่สิบสาม ตามลำดับได้ลงเล่นร่วมกันไปทั้งสิ้น สิบเก้า นัด ยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ สำหรับติอาโก้ อันตราเต้นั้นถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ของเซเรโซซากาในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาเชอร์ปาปัส ต่อจากราฟาเอล ปราเตาแนวรุกเพื่อนร่วมชาติที่ย้ายมาจากทางด้านของบาเฮีย เอฟ ซี ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงโปรบักพังอาจผู้เล่นยอดเยี่ยมไทยลีกประจำสัปดาห์ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมกองหน้าชาวสวีเดนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ หลังจากที่ย้ายจากเอซีมิลานมาค้าแข่งกับในศึกรีโวไทยลีกกับเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ โดยเกมล่าสุดเนี่ยเขาคนนี้ระเบิดฟอร์มทำแฮตทริกแรกของตนเองด้วยสถิติในการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมช่วยกิเลนผยองบุกเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไป ห้าต่อหนึ่ง คว้าผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์แรกของเลกที่สองสถิติของเอมิลโรบักเขาพบลำพูนวอริเออร์เนี่ยสามประตู เรียกว่า สามต่อสาม ครั้งโอกาสในการยิงเข้ากรอบ แปด ครั้งสะบัดบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง หนึ่ง ครั้งสร้างโอกาสให้กับเพื่อน และก็ หนึ่งต่อหนึ่ง ครั้งเข้าปะทะชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโค้ชอุ๊ดตอบว่าทำไมเด็กใต้ไม่ค่อยติดทีมชาติไทยวอนผู้ใหญ่ช่วยกระบี่ เอฟ ซี กำลังขาดสภาพคล่องในเวลานี้โดยโค้ชอู๊ดชูแนวทางการพัฒนาสโมสรและก็แนวทางนะฮะเยาวชนแดนใต้พร้อมเปิดเผยกระบี่ เอฟ ซี ประสบกับวิกฤตทางการเงินโดยโค้ชอู๊ดสระราวุธตรีพันธ์ได้เปิดเผยกับทีมงานไทยรัฐสปอร์ตเกี่ยวกับมุมมองนะฮะในการพัฒนาฟุตบอลภาคใต้และก็เยาวชนภาคใต้รวมถึงอัปเดตสถานการณ์ของทีมกระบี่ เอฟ ซี หลังเจอกับเรื่องของวิกฤตการณ์ทางการเงินกับเป้าหมายในการทำทีมต่อฐานะเฮดโค้ชและก็รักษาการประธานสโมสรกระบี่ เอฟ ซี โดยโค้ชอู๊ดได้เปิดเผยมุมมองกับทีมงานไทยรัฐสปอร์ตในเรื่องของเงินสนับสนุนสำคัญไหมเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้สโมสรแดนใต้ไม่สามารถก้าวไปอยู่ในศึกไทยลีกหนึ่งได้บอกไว้ว่าความบันล้านจากเงินสนับสนุนจากสมาคมมันไม่ลงตัวส่วนตัวมองว่าทำไมไม่สร้างเหมือนญี่ปุ่นมองว่าต้องได้รับการพัฒนาที่เท่าๆกันในทุกด้านดีกว่าไหมเด็กใต้หรือว่าเยาวชนภาคใต้ทำไมถึงยังไม่สามารถจะก้าวไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างเช่นการติดทีมชาติและเด็กใต้เองยังขาดการพัฒนาในด้านใดโค้ชอุ๊ดมองว่าเพราะเด็กใต้อยู่บ้านอยู่สบายมีเขามีสวนแต่จากที่ผมเคยสัมผัสมาผมมองว่าทำไมเราไม่สร้างเด็กใต้ให้มีบุคลิกที่มีสไตล์ของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเด็กถ้าเด็กไม่เอา กับเราก็มันก็ยากจะต่อยอดได้ และสิ่งที่เด็กใต้ยังขาดอยู่คือความมุ่งมั่น ทัศนคติ อยากจะให้เปลี่ยนมุมมองว่าเราเองนั้นสามารถเป็นเมสซี่ได้ หรือเป็นโรนัลโดได้ ถ้าคุณไม่มีทักษะไม่มีเบสิก คุณจะไปไกลไหม แต่เด็กบ้านเราเนี่ยเลิกซ้อมเสร็จไปเตะบอลเดินสายไปหาเงิน เราต้องสร้างมูลค่าสร้างศรัทธาให้กับลีก ให้นักเตะมีราคาขึ้น โค้ชมีราคาขึ้น จะทำยังไงให้เด็กคิดว่าการเล่นอาชีพ ให้เป็นบอลอาชีพเพื่อจะยกระดับตัวของเราเองขึ้นไปอีกครั้ง และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทย ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ